สวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกขจับบ้านโป่งราชบุรีนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคมนะครับผมมีรถมานำเสนอคันนี้เลยครับผมคันนี้เราจะได้เป็นรถ HONDA CITY ตัว V ตัวรองท๊อปนะครับผมเป็นสีบรอนซ์เงินปี 2011 เดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยนะครับ โอเค ราคาไม่แพงนะครับราคา 300,000 บาทเท่านั้นประวัติดีเข้าไฟแนนซ์ได้เกินเข้าไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผม ด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับผมมีไฟตัดหมอกให้นะครับผม มีโทษทีครับมีสเกิร์ตรอบคันเลขทะเบียนป้ายนี้นะครับผม8227นะครับผมเลขทะเบียน8227นะครับผม มีสเกิร์ตรอบคันมีไฟตัดหมอกสวยๆเลยนะครับผมสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายครับ ล้อแม็กเป็นลายแบบนี้เลยนะครับผมล้อแม็กเป็นลายแบบนี้เลยจากป้ายแดงเข้ามาแบบนี้เลยนะครับผม ยางปี 2019 นะครับยางปี 2019 มองเห็นไหมเอ่ยเอาไปใช้สัก2ปีได้เลยนะครับผมยางชุดนี้นะครับผม โอเค ดูรอบๆกันต่อครับผมสปอยเลอร์ด้านท้ายจะเป็นทรงเตี้ยนะครับผม เห็นไหมครับสปอยเลอร์ชิ้นนี้นะครับเป็นทรงเตี้ยนะครับก็ เรียบหรูดูดีครับผมมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้2จุดนะครับผมเซ็นเซอร์ถอยหลังให้2จุดนะครับ โอเคกุญแจมีดอกหลักดอกรีโมทนะครับผมดอกสำรองเป็นดอกธรรมดานะครับ เดี๋ยวเขามาดูในตัวรถกันเลยครับผม โอเคสตาร์ทชึ่งๆเลย ตัวนี้นะครับไฟตัดหมอกจะอยู่ตรงนี้นะครับผมวิธีใช้ไฟตัดหมอกก็คือต้องเปิดไฟหรี่ก่อนแก๊กแรกถึงจะกดไฟตัดหมอกได้นะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับเกียร์ออโต้ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับผมเกียร์ออโต้ของเขานะครับผมเป็นแบบนี้ของ HONDA CITY นะครับผม วิทยุของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมมาจากป้ายแดงเลยนะครับผมเสียบ USB ได้ด้วยนะครับผม นี่เสียบ USB ด้วยนะครับผม โอเคเพลงเจ้าของเดิมมาเลยนะครับผมมาจากเจ้าของเดิมเลยเดี๋ยวลองเปิดดูครับ ใช้งานได้ไหมเป็น USB นะครับ โอเค กดเปลี่ยนเพลงกดปุ่มนี้นะครับผม โอเค กดปุ่มนี้ก็ปิดนะครับผมกดอีกทีหนึ่งคือเปิดนะครับผม โอเคเดี๋ยวลอง test แอร์ดูนะครับผม โอเคความเย็นมาเร็วครับผม เบอร์3อันนี้เป็นเบอร์ครับผมและความแรงของลมนะครับ1 2 3 4มีให้เลือกนะครับผม4เบอร์นะครับผม อันนี้คือความเย็นนะครับผมอันนี้ตามโหมดเขา แอร์เป่าเท้าอะไรเงี้ยครับผมเลือกใช้ได้ตามชอบเลยนะครับผม คันนี้จะมีตัวกล้องหน้ากล้องหลังมาแล้วนะครับผมมองเห็นไหมครับผมกล้องหน้ารถหลังรถ เจ้าของเดิมติดมาให้แล้วนะครับ โอเค เบาะผ้าสีครีมนะครับผมเบาะผ้าสีครีมสะอาดสะอ้านนะครับผม ลายเบาะก็สวยสวยงามนะครับผมมองเห็นไหมครับ ประมาณนี้เลยสะอาดสะอ้านดีนะครับผม นั่งนิ่มๆเลยนะครับผมมาดูเบาะด้านหลังครับผม เบาะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับมองเห็นไหมครับผมเป็นลายๆครับผมสวยงามดีนะครับผม โอเคเบาะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องสัมภาระด้านท้ายครับผม ดึงฝากระโปรงท้ายดึงตรงนี้เลยนะครับผมฝากระโปรงหน้าดึงตรงนี้นะครับ โอเค ด้านท้ายของ City เขาทำมาค่อนข้างลึกนะครับผมกว้างอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูอุปกรณ์ด้านล่างครับผม ยางอะไหล่บล็อกล้อแม่แรงอยู่ครบเลยนะครับมองเห็นนะครับ สวยงามเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องยนต์กันครับ Honda City เขาก็จะได้เป็นเครื่อง 1,500 นะครับ เป็น segment เดียวกับตัว Vios นะครับผมเครื่องยนต์เท่ากันนะครับเป็นเครื่อง 1,500 นะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูเครื่องยนต์กันเลยครับตอนนี้เราสตาร์ทอยู่นะครับผม Honda iVTEC นะครับผมเครื่องยนต์เขาจะเป็นตัวนี้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูซอกดูซอยกันนิดนึงครับผมด้านหน้านะครับผม ตะเข็บมองเห็นไหมครับผม รอยอาร์คของเขานะครับเดิมๆเลยนะครับมองเห็นไหมครับ สวยงามเลยนะครับผม ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ สวยๆนะครับ ฝากระโปรงมีตามอกอยู่ครบนะครับตาสติกเกอร์อยู่ครบเลยนะครับ โอเค โอเคครับผมก็สรุปคันนี้เป็น Honda City นะครับผมรถปี 2011 ตัว V ตัวรองท็อปนะครับผมได้ออปชั่นก็คือ เบรก ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับผม มี ไฟตัดหมอกให้มีสเกิร์ตรอบคันมีสปอยเลอร์นะครับกุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้านะครับเสียบ USB เล่นเพลงได้นะครับผมมีบลูทูธให้ด้วยนะครับผมจากเจ้าของเดิมที่เขาใช้มานะครับผม ภายในสะอาดสะอ้านครับรถพร้อมใช้งานนะครับ Honda City ราคา 300,000 บาทเท่านั้นราคาไม่แพงนะครับถ้าลูกค้ามีเครดิตดีเข้าได้ถึง 320,000 330,000 นะครับผม แต่ถ้าลูกค้าไม่มีเครดิตก็อาจจะต้องดาวน์เพิ่มนิดหน่อยนะครับผมสดผ่อนได้หมดนะครับก็รถบ้านพร้อมใช้นะครับผมราคา 300,000 บาทราคาไม่แพงถือว่าเป็นรถที่ดีของเราอีกคันหนึ่งครับผม